มาที่คุณสุวัฒนาพันเตคุณแตงคุณแตงมีทั้งผื่นแพ้เป็นผื่นแพ้เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ไมเกรนไมเกรนแล้วก็มีไวรัสตับอักเสบไวรัสตับอักเสบบีบีมีแผลช้ำใช่ฮะอันไหนรุนแรงและน่ากลัวที่สุดสําหรับคุณแตงครับไวรัสตับอักเสบไวรัสตับอักเสบไม่ได้ไปหาหมอไม่ไม่ไม่ไปหาหมอฮะไม่อยากรู้เหรอครับว่าเป็นอะไรก็ไม่อยากรู้ก็ไม่อยากรู้ด้วยก็เลยใช้ชีวิตแบบ อ๋อมันเป็นได้ก็หายได้แล้วหมอบอกว่าคุณอย่านอนดึกห้ามนอนดึกห้ามกินของทอดมันอะไรอะไรพวกนั้นดิฉันจัดหมดเลยห้ามนอนดึกห้ามออกกําลังกายหนักค่ะห้ามทานของทอดของมันห้ามดื่มสุราเอทําหมดเลยทําจะสุราอะไรไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้ดื่มแต่นอนดึกนอนดึกทานของมันของทอดหมดเลยทานทุกอย่างเลยอยาเยอะทานหมด เพราะว่าเพราะว่าเป็นใช่ฮะใช่จัดยากินเองด้วยฮะอ๋อขออยาอาแล้วยาเยอะดีไหมฮะไม่ได้หายเลยคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมก่อนน้าไอ้ต่ําลงเป็นตอนที่ตอนที่เป็นพวกภูมิแพ้เป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นไมเกรนมันเป็นมาหมดนมาพร้อมกันหมดเลยอะอาการเหล่านั้นน่ะคือมันมาพร้อมๆกันหมดพร้อมกันเลยค่ะคราวนี้ถ้าเกิดเป็นเป็น ภูมิแพ้ถ้าเป็นภูมิแพ้มันจะมีอาการก็ต้องยาชนิดหนึ่งเออมันจะเป็นอย่างเงี้ยภูมิแพ้ของฉันก็คือมันจะเป็นผื่นคันเขาเรียกภูมิแพ้ป่ะเป็นผื่นคันผื่นคันแพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้าลมพัดมาตุ่มขึ้นตาแพ้อาหารแพ้อากาศแพ้ถั่วลิสงแพ้ทุกอย่างเลยอะแพ้กุ้งอาหารทะเลของดองของหมักของดองแพ้หมด คือทั้งเข้าปากและโดนผิวหนังแพ้หมดเลยอันนี้เป็นผื่นภูมิแพ้ไหมฮะท่านก็เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้นะฮะแล้วแก้ด้วยวิธีอะไรฮะทานยาแล้วแผลที่หนะ้าอกนี่มันรุนแรงยังไงครับอ๋อกเกิดจากดิฉันไปสอยดอกแคร์จะมาทำต้มจิ้ม,มน้ำพริกอะค่ะอืมออ่าแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปแล้วจังหวะมันลื่นตกมาแล้วอกซ้ายอะตรงหัวใจพอดีเลยค่ะ กระแทกกับไม้ที่เสียบกับต้นกระถางต้นไม้อ่ะค่ะไม่เข้าหนังเหนียวค่ะยังไม่ถึงคาดก็เลยไปหาหมอแล้วหมอเอ็กซเรย์ค่ะเป็นเลือดเออเขาเรียกว่าเลือดข้างข้างในอก่ะฮะแต่หมอไม่ได้เจาะเลือดออกให้ก็เป็นแผลช้ำชเป็นแผลช้าค่ะเจ็บไหมฮะโอ้เจ็บมากเจ็บมากๆแล้วก็ยังเจ็บอยู่ตลอดเจ็บอยู่ตลอดค่ะ หลังจากแต่แต่หลังจากนี้ตั้งตั้งแต่บิมแล้วก็ไม่เป็นไรนะนะฮะก่อนจะบิมยังเจ็บอยู่ใช่ใช่ค่ะแสดงว่าไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ได้ผ่าไม่ไม,ไ,ไม่ได้ผ่าอะไรให้ใหเขาไม่กล้าเขาบอกมันโดนตรงหัวใจอย่างี้ฮะเขาก็เลยไม่กล้าเจาะเลือดออกมาให้อ่ะเขาให้ถ่ายทานยาให้พาราอุ้ยบอกได้ใช่ไหมคะพาราพารากับยาแก้เสพแสดงว่ากระแทกอย่างรุนแรงใช่ใช่แต่ว่ามันไม่เข้า แต่ว่าแผลนิดนึงคุณหมอไม่ได้ผ่าตัดรักษาคือเลือดถ้ามันตกข้างในมันไม่ได้ช้ำอยู่เฉพาะบริเวณ ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อถ้ามันตกข้างในเนี่ยมันก็จะเกาะตัวเป็นริมอยู่แล้วนะคะถ้าริมมันเล็กแล้วมันไม่ได้ไปรบกวนอวัยวะใดๆต่อไปมันก็จะถูกเม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้ามาจัดการเองมันก็จะค่อยๆหายไปค่ะอ๋อมันจะสลายตัวเหมือนบางคนที่เลือดออกในสมองอ่ะถ้าน้อยเดียวเขาก็จะไม่ผ่าตัดนะมันจะจะหายไปเองโดยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายร่างกายมันก็จะปรับขับของมันเอง แล้วแต่แต่แต่มันมันมันมีผลเสียตรงว่าพอเรากินยาฆ่าเชื้อยาแก้เส็บที่หมอให้มานะจากโรงพยาบาลดิฉันแพ้แพ้ยาตัวนั้นแพ้มันก็เกิดเป็นเฟะขึ้นมามีน้ำเหลืองก็ติดเชื้อติดเชื้อแล้วก็แพ้ไอคือมันแพ้ไอเขาเรียกอะไรพลาสเตอร์แปะเยื่อเยื่อกระดาษหรืออะไรสักอย่างก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลยน้ำเหลืองออกไปกันใหญ่เลยค่ะ ก็เป็นแผลเวอะวะเลยแะวะเลยค่ะกันหัดใหญ่ไหมฮะแผลแผลเนี่ยมันนิดเดียวแต่ว่าไอ้เขาเรียกตุ่มแล้วก็น้ําเหลืองน้าหนองอะไรเนี่ยรอยตุ่มแผลเยอะรอบอกเลยค่ะโอ้โหเลยก็เลยพอไปหาหมอเนี่ยหมอเขาเขาก็ตีว่าคุณเป็นภูมิแพ้ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะมันเกิดจากตรงที่เราตกต้นไม้มาซึ่งภูมิแพ้ก็น่าจะเป็นอยู่แล้วแพ้เนี่ยเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่ทีนี้เนื่องจากแพ้ง่ายอ่ะนะคะ แผลที่เกิดขึ้นเนี่ย<ช>มันมันไปก่อให้เกิดอาการที่จะทําให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยออกมาต่อต้านนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลามคือหมอกอ็ไม่ได้ใช้ถูกแล้วครับว่าเป็นภูมิแพ้แต่ว่ามันเกิดจากการติดเชื้อด้วยแล้วก็ทําผิวหนังเราเนี่ยสร้างปฏิกิริยาขึ้นนะครับอ่าแล้วพี่สาวบอกใช่ไหมฮะพี่สาวเขาบอกว่านี่ ลองมากินบิมสิบิมก็เลยก็เลยงงตอนแรกอะไรบิมเบิมไม่รู้จัก่าฉันินยาฉันกินยาของฉันมาตลอดใช่ค่ะถูกไหมฮะใช่ค่ะคือไม่เคยไม่เคยเคยทานอาหารเสริมมาก่อนไหมฮะไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบทานยาอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ชอบทานทานอาหารเสริมใช่แต่กินยากินยาหมอกินยาหมอที่ตัวเองสั่งเองด้วยเออเอาสิเอออ่ะเสร็จแล้วคุณคุณนาดแนะนําว่าอย่างไงบอกว่าลองมา ลองมาอะไรนะโอเปเรชั 4, 4่นบิมสีสีเข kind of ียวเนี่ยดีนะอ่าฮะให้ฟรีก e ็เมินไม่เอาอ๋อตอนแรกยังไม่ยังไม่อยากรับค่ะยังไม่อยากรับก็จดจดจ้องจ้องอยู่เหมือนกันนะเอามาตั้งไว้เหมือนกันแล้วก็มองมันจะช่วยได้จริงหรอก็นั่งมองมันคงไม่ช่วยหรอกฮะผมก็เห็นหลายคนนะเอาไปตั้งไว้แล้วก็นั่งมองมันอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยจริงๆฮะเพราะว่าเราเราคิดว่าขนาดยาหมอเอง ทัานทานยังไม่หายใช่อันนี้มันจะหายเหรอคืตอตาหลังเขาคือตาหลังเนี่ยเขากลัวว่าจะเป็นมะเร็งเขาก็บอกว่าพี่สงสัยไม่ค่อยดีแล้วล่ะจะเป็นมะเร็งเราบอกออางั้นเอาสีเขียวไปกินเราบอกเขาไปบอกเอ,เอาไปกินเลยคือพอขู่ว่าจะเป็นมะเร็งซะหน่อยเลยอ่าหน้ากลัวพอดีหลานสาวก็พาไปหาหมอเหมือนกันหาหมอโรงพยาบาลเขาก็ให้ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้เขาก็ทานไปปรากฏว่ามันยุบ ก็เกิดปฏิหารเอามาเลยเอามาเลย๋อลองกับตัวเองค่ะใช่แล้วเห็นผลเห็นผลเริ่มต้นทานยังไงฮะตอนแรกเริ่มต้นพี่เขาก็ให้เริ่มต้นที่ถ้าเป็นในตรงนี้นะฮะตรงอกอ่ะฉันทานหกถึงเก้าเม็ดแคปซูลสูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลยอยากให้หายเร็วๆค่ะอยากให้หายเร็วๆอ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้ั้งกี่วันก็สักอาทิตย์หนึ่งนะ เร็วมากเลยค่ะเร็วเร็วมากคือน่าจะเป็นอาการใกล้เคียงกันไหมฮะอาจารย์ครับจากจากผื่นจากภูมิแพ้ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะเราจะสันนิษฐานว่าเป็นจากภูมิแพ้ได้ไหมฮะ ภูมิแพ้นั่นแหละค่ะคือภูมิแพ้เนี่ยอย่างของคุณนาดนี่มาเกิดขึ้นตอนอายุ45แล้วใช่ไหมฮะคือภูมิแพ้เนี่ยมันไม่ได้เลือกอายุมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็พี่ก็เป็นน้องก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะอเดี๋ยวเสริมนิดนึงคือดิฉันทานน้ำมังคุดมาก่อนด้วยปูพื้นมาสักสามกล่องได้ทานน้ำมังคุดมาก่อนแล้วถึงจะเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ รา,า,<อ>าคือดื่มน้ํามาก่อนใช,ใช่ใช่ฮะาาเ,ลเลยคิดว่าที่มันหายเร็วนี้เป็นเพราะน้ํามังคุดด้วยหรือ,ปอาารเปล่าใจเป็นอย่างนั้นไหมฮะอาจารย์ครับครับระหว่างใช้สีเขียวใช้น้ำมังคุดควบกันปะคะใช่ค่ะโอเคครับก็ร่วมด้วยช่วยกันในเร็วมาก<ฮ>ะนะครับเร็วมากทีนี้เรามาดูว่าทําไมเป็นอย่างนั้น,รนเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครครับ สร้างภูมิกันแล้วไปสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เขาเฉลดขึ้นในร่างกายหรือภาวะไม่ปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับเราเราดูเมื่อกี้เราพูดถึงอาการภูมิแพ้ก่อนของคุณนาาก็เหมือนกันนะของของคุณชูวัษน์ก็เหมือนกันคุณแตงก็เหมือนกันก็ทีเอสสองมากไปครับนะครับเพราะฉะนั้นก็เราเราก็สร้างทีเอสหนึ่งแล้วก็ทีเรกูเลเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ไปกดทีเอสสองนะครับตัวทีเรกูเลเตอร์มันก็กดอาการภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่นี่แหละ พาการภูมิแพ้ก็หายไปรวดเร็วจากแคปซูลสีเขียวของเราง่ายๆนะฮะก็เห็นกราฟอย่างนี้ครับที1่ที่เพิ่มขึ้นทีเร u ูเลตที่เพิ่มขึ้นจากการกินแคปซูลนะครับมันก็ไปกดทีเอสสองพัฒนาการทั้งหลายแหล่มันก็หายไปทีนี้เมื่อกี้นี้อาการอักเสบอักเสบอ,อ,อาการอักเสบก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าท S 2มันมากไปอีกนั่นแหละนะครับทีนี้ในขณะที่เราลดอาการภูมิแพ้ก็ลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นจาก T S สองที่มากไปด้วยราะทั้งสองอาการมันก็หายไปพร้อมกันทีนี้ข่าวนี้เรามาใช้น้ำมังคุดควบด้วยน้ำมังคุดมันก็ลด T S หนึ่งที่มากเกินไป T S สองที่มากเกินไป T S สิบเจ็ดที่มากเกินไปแล้วมันก็ไปเพิ่มทีเรโกลเตอร์เพราะฉะนั้นจากการที่มันลดทั้ง T H หนึ่ง T S สอง T S สิบเจ็ดเนี่ยนะแล้วมันไปลดที่สําคัญคือไปลด T S สองนะครับมันก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแคปซูลเมื่อเราเรารู้ว่าดีขึ้นเมื่อไหร่ครับ ประมาณสองอาทิตย์ะค่ะแประมาณสองอาทิตย์เมื่อกี้บอกสามผมนึกว่าสามเดือนแลผมผมจะต้องอ๋อไม่ฮะคือที่ผมเรียนถามสามเดือนเพราะผมกําลังจะจูงเข้าอีกอาการหนึ่งอ๋อครับคือไวรัสตับเสพนิดชนิดบีเห็นบอกว่าทานต่อเนื่องไปที่ว่านี่คือสามเดือนใช่ค่ะแล้วไปตรวจเลือดไปตรวจเลือดที่สามโรงพยาบาลสามโรงพยาบาลเพื่ออะไรฮะเพื่อที่เขาบอกว่าเวลาจะไปตรวจเพื่อให้แน่ใจฮะว่าเราเป็นจริง หรือเปล่าเออเพื่อให้แน่ใจของผลการตรวจผลการตรวจก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทั้งสามโรงพยาบาลฮะโรงพยาบาลที่หนึ่งไม่มีแห่งแรกไปตรวจไม่เป็นต้องบอกชื่อไหมฮะไม่เป็นไรครับไม่ต้องบอกก็ได้ไม่มีไม่มีไวรัสตับบีไม่มีเชื้อไวรัสตับประเสบชนิดบีใช่ไม่มีแห่งแรกไม่มีอ้าวแห่งที่สองไปอีกเขาก็บอกว่าไม่มีคุณอยากให้มีเหรอ เออสองไม่มีก็น่าจะเชื่อแล้วนะไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่ออีกเขาบอกต้องสามเชื่อคนยากนะฮะเนี่ยเออเสร็จแล้วใบที่สามโงบาลรัฐบาลครับไม่มีและดิฉันตรวจเอทเพิ่มไปเลยอฮาะาเพื่อความมั่นใจมั่นใจ เพราะว่าตอนที่เป็นพวกภูมิแพ้เนี่ยที่เป็นจุดแดงๆมีเขาบอกว่าอาการอย่างก็เป็นเอดนะเพื่อความมั่นใจตรวจไปเลยตรวจไปเลยนะเขาขอแสดงความยินดีด้วยไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแต่อันไหนแพ้ก็อย่าไปลองนะฮะดูท่าทางจะยากนะมีบ้างเล็กน้อยคอนโทรลยากนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณแตงครับคุณน้าครับ Operation b นบิหรือ b a l a n c i n g i m m u n i t y นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ